สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เอสุรภาชาแนลจะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศบ้านพักครูนะคะเอปลูกไว้ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้กลับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็เลยตัดสินใจอยู่บ้าน นะคะอยู่บ้านพักครูนี่แหละหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะไม่ต้องไปไหนเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้กลับบ้านบ้านพักครูก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะก็เป็นสวัสดิการที่ทางรัฐได้จัดให้เรานะคะเราก็เลยต้องดูแลเป็นอย่างดีนอกจากบ้านที่เราดูแลแล้วก็ยังมีพื้นที่นะคะให้เราสามารถเพาะปลูกและก็ทำการเกษตรได้ด้วยเอกก็เลยปรับเปลี่ยนแนวคิดนะคะว่าถ้าเกิดว่าดีกว่าเรามานั่งกุ้มอกกุ้มใจนะคะหลังจากที่ทำงานของโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใช้เวลาว่างในการมาจัดสวนนะคะสวนของเอกก็มีทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับอย่างเช่นนะคะตัวนี้เป็นนางกวักนะคะ แล้วก็นี่ก็คือผลงานต้นมะม่วงที่เอเพาะมาจากอุบลนะคะยกมาด้วยเลย นี่สามสัปดาห์แล้วนะคะก็จะได้ต้นมะม่วงแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะฝั่งนี้เป็นผักชีฝรั่งของเอเอง อ่ะ ด้านนี้นะคะนางกวักต้นนี้ที่เอเอามาตอนแรกต้นเล็กๆเล็กกว่านี้อีกค่ะเล็กกว่านี้อีกตอนนี้ก็ขยาย เอกก็เลยลองเมื่อเช้าเลยลองมาขยายพันธุ์ออกมานะคะเนี่ยเอกขยายพันธุ์ออกมาเป็นสามต้นนะคะนี่เป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็ไล่เรียงลงมา ต่อมาก็มีต้นลิลลี่นะคะมังกรมิ้นมังกรตัวนี้เด็กนักเรียนให้มา อันนี้ค่ะก็เป็นว่านชนิดหนึ่งนะคะหรือที่เรียกว่าว่านหอมนะคะคนอุบลเรียกว่าว่านหอมจะเป็นว่านที่ใช้ในการเวลาทำน้ำหอมนะคะเราไม่ต้องไปใช้น้ำอบแต่เราใช้ว่านชนิดนี้จะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็ปลูกบำรุงไว้อย่างดีนะคะส่วนต้นนี้นำเสนอมากเลยค่ะเป็นต้นสับปะรดสีนะคะที่ได้มาจากท่านผอ.วินัยดาสัวซึ่งเป็นไอดอลในการปลูกไม้ประดับของเอเลยนะคะไปผูกข้อมือให้หลานนะคะแรกเกิดท่านให้มาก็ท่านให้มาแค่ต้นนี้ต้นเดียวค่ะแล้วเอกก็เลยขยายพันธุ์ออกมานะคะปลูกมาสองปีค่ะเข้าปีที่สองนะคะก็เลยขยายพันธุ์ออกมาเป็นต้นนี้นะคะ ด้านโซนด้านนี้ก็ปลูกมะละกอค่ะแต่เสียดายว่าสิ่งที่ไม่ค่อยมีก็คือบ้านพักครูเนี่ยจะมี ต้นไม้ใหญ่นะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนสังขะนี่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่แต่เราก็พยายามที่จะปลูกนะคะส่วนมากก็ปลูกเนี่ยค่ะปลูกเลยมะละกอเป็นสิ่งที่ชอบมากเพราะว่ามะละกอสามารถใช้ทำการประกอบอาหารได้นะคะแล้วก็กินสุกก็ได้มีวิตามิน เอ แล้วก็วิตามินซีนั้นสูงค่ะเนี่ยเป็นต้นมะละกอที่เอปลูกได้เข้าปีที่สองเช่นเดียวกันนะคะต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่แหละค่ะก็มีหลายต้นค่ะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดต้นกับต้นที่อยู่หน้าบ้านพักครูนะคะโซนด้านนี้ก็เป็นพริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูสวนที่ปลูกไว้กินเองนะคะไม่ต้องไปกินพริกที่ตามตลาดนะคะเพราะว่าเขาส่วนมากเขาก็จะใส่สารเคมีแต่นี่คือพริกขี้หนูปลูกได้สองปีแล้วนะคะต้นนี้ไม่ค่อยได้บำรุงถ้าใส่ปุ๋ยคอกก็คงจะงามค่ะนะคะโซนนี้อ่ะแวะมาให้ดูนิดนึงส่วนวันนี้นะสิ่งที่เอจะทำเพราะว่าเนื่องจากว่างและวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะอยู่บ้านพักเฉยๆก็อยู่ไม่เป็นเมื่อเช้าก็ทำไปแล้วล่ะค่ะทำไปแล้วก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกให้กับต้นพริกนะคะต้นพริกที่เอปลูกก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเนื่องจากว่าขาดแสงนะคะอ่าต้องมาดูใกล้ๆนะคะเนี่ยปลูกไว้หลังบ้านพักครูเนื่องจากว่าขาดแสงเนาะแล้วก็มีอาการใบหยิกใบงอนะคะเนื่องจากว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้ปลูกไว้ตามธรรมชาติค่ะอันนี้กำลังออกนะคะถ้าเวลาเราปลูกพริกเนี่ยถ้าเราอยากให้มันแตกยอดออกเยอะๆนะคะวิธีการก็คือเราก็ต้องเด็ดยอดนะคะเด็ดหนึ่งยอดมันก็จะแตกออกมาเยอะแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นพริกแบบบ้านๆนะคะเราไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนเวลาประกอบอาหารให้กับลูกๆกินแล้วก็มีพืชผักสวนครัวเป็นของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้เอ๋ก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกให้กับต้นพริกนี่แหละค่ะนะคะเนื่องจากว่าไม่ได้ดูแลกันนานไม้ประดับก็ดูแลไปแล้วเมื่อเช้านะคะผักบุ้งก็ปลูกนะคะนี่เอาผักบุ้งนามาปลูกอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวจะต้องพรวนดินก่อนนะคะอันดับแรกเนี่ยโอ้พรวนดินก่อนดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะอันดับแรกก็ต้องพรวนดินให้กับพริกก่อนพริกไม่ได้พรวนดินแบบนานแล้วค่ะอ๋อมีไส้เดือนด้วยนะคะบริเวณไหนที่มีไส้เดือนอย่างนี้ก็แสดงว่าบริเวณนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะปราศจากสารเคมีเพราะว่าตัวไส้เดือนนี่แหละค่ะจะเป็นตัวช่วยในการพรวนดินให้กับพืชเป็นอย่างดีนะคะไม่ได้เลี้ยงไว้นะคะแต่มีโดยธรรมชาติคือเขาเรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะใครสามารถใช้ทำประโยชน์ได้ก็รุ่งเรืองค่ะ อ่ะ ก็ปลูกคือปลูกใส่กันไปหมดเลย มะละกอเนี่ยก็คือการแบบ กินส้มตำแล้วก็สาดเมล็ดมาแล้วก็มีบางส่วนที่ เกิดจากกินผลสุกนะคะ แล้วก็ นำมาปลูกค่ะ อ่า อันนี้ก็ รู้สึกจะมีเม็ดมะม่วงนะคะ เกิดขึ้น มะม่วงก็น่าจะสัปดาห์หน้านะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ก็น่าจะได้กลับ บ้านเกิดอุบลนะคะ แต่สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้กลับไม่ได้กลับมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะค่ะนะคะ เนื่องจากต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมเยอะนะคะ เราก็จะไม่ตัด ต้นไม้ทิ้ง เราปลูกอะไรก็เราก็ต้องดูแลรักษานะคะ เหมือนกับนักเรียนนี่แหละ ที่เราสอนเขาเราก็ต้อง ดูแลรักษา มัน พืชก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินนะคะ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็ต้องหมั่น ดูแลเอาใจใส่ เป็นลูกเราเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ คือพริกก็น่าจะอยากงามนะคะ แต่ไม่ได้ปลูกไม่ได้โดนแดดเลย ต้นไม้ใหญ่ บดบังหมดเลยนะคะ อ่ะ พรวนดินแล้ว ถ้าเราปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ก็ได้กินค่ะ ก็ได้ได้กินเท่ากับที่เราปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆ อืม ส่วนมากก็จะเป็นหญ้ามาเลเซียนะคะ ที่ขึ้นบริเวณเนี้ย ถอนออกให้นิดนึง อันนี้ก็ ปลูกไปเมื่อเช้านะคะ ใส่ปุ๋ยคอก ส่วนต้นนี้ก็ปลูกนานแล้วแก่แล้ว อ่ะ หลังจากพรวนดินเสร็จแล้ว ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะคะ เวลาใส่ก็ ใส่ตรงโคนอย่างนี้นะคะ ใส่ในต้นมะละกอด้วย หว่านไปเลยนะคะ โอเค นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย หมดหรือยังคะหมดที่ต้นหรือยัง อืมเรียบร้อยนะคะ ต้นของก็อยู่ฝั่งนี้อ่ะมีต้นที่อยากให้ดูนะคะ ก็คือมะละกอต้นนี้ปลูกเข้าปีที่สองนะคะต้นเนี่ยความยาวประมาณสองเมตรค่ะแต่ลูกนี้ดกมากเลยนะคะลูกดกมากเลยค่ะตัวเนี้ยคือลูกขนาดใหญ่มากนะคะดกมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอสุรภา Channel ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ